เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนรู้จักของผมคนหนึ่ง แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นตัวต้นเรื่องที่ได้รับผลโดยตรงนะครับ พอดีเขาไปที่บ้านของเพื่อนเขาอีกทีหนึ่งแล้วก็เกิดเรื่อง มันเกิดขึ้นที่บ้านของเพื่อนเขานั่นแหละครับ คนรู้จักของผมคนนี้เขาชื่อพี่บีครับ คือพี่บีเนี่ยมีเพื่อนอยู่แถวแถวภาคกลางครับ แถวแถวเมืองเก่าก็แถวอยุธยานั่นแหละครับ แล้วทีนี้เพื่อนของพี่บีบ้านเขาเป็นสำนักทรง เป็นหมอผีอะไรพวกนี้ รับดูดวง รับแก้ของ รับทำของมาตั้งแต่สมัยปู่ สมัยทวดแล้วครับ แล้วเพื่อนของพี่บีเขาก็เลยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ในระดับหนึ่ง แต่ก็เป็นระดับที่เรียกว่าเชี่ยวชาญพอตัวเลยล่ะครับ เช่นไปเดินป่า หรือไปเที่ยวบ้านนั้นบ้านนี้ แล้วเขามีต้นขนุน เพื่อนของพี่บีก็จะไปดูรอบๆต้นก่อนว่ามีคดขนุนไหม คดขนุนลักษณะมันเหมือนแก่นนั่นแหละครับ กลมๆเล็กๆ มันจะโผล่มาแล้วก็จะถูกหุ้มด้วยเปลือกของต้นอีกที เอาสันมีดขอก็จะหลุดออกมาเป็นรูปกลมๆบ้าง หรือว่าเป็นทรงวงรีบ้าง มันเริ่มขึ้นตรงนี้นี่แหละครับ ช่วงนั้นน่ะ พี่บีไปเที่ยวบ้านเพื่อนเขา แล้วมันเป็นช่วงวันหยุดอะไรแบบนี้ แล้วพอดีว่าแถวๆบ้านของเพื่อนพี่บีเขามีการบูรณะใหม่ ทั้งโบสถ์ทั้งเมรุ และอีกหลายๆอย่างเลยล่ะครับ เพราะมีเจ้าภาพมาถวายเงินสนับสนุน ทีนี้เขาว่ากันว่า แต่ถ้าจะสร้างเมรุหลังใหม่ควรรื้อเมรุหลังเก่าทิ้งก่อน เพราะฉะนั้นทางวัดเขาก็จัดการรื้อเลยนะครับ ตัวเพื่อนของพี่บีด้วยความที่เขามีความรู้ในเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เขาเข้าไปขอบูชา แท่งเหล็กไอ้ที่มันเป็นสายล่อฟ้าอยู่บนปล่องเปลวครับ ด้วยความที่ว่าปล่องเปลวมันสูง เวลาฝนตกหรือมีพายุ ฟ้ามันก็จะผ่าเพราะมันสูงกว่าที่อื่น เขาก็จะมีสายล่อฟ้าติดไว้ข้างบน ตัวเพื่อนพี่บีเนี่ย เขาก็ไปขอบูชามานะครับ แล้วก็ตะแกรงเหล็กเผาศพที่มันถูกไฟมาหลายสิบปีแล้ว มันก็จะมีการผุพังอะไรบ้าง จะขอมาหลอมเพื่อเอาไปทำมีดหมอ แล้วยังมีตะปูสังฆวานอน เวลารื้อบทนะครับเขาก็จะไปขอบูชามาอีก พี่บีบอกว่า ตอนแรกเนี่ยทางเจ้าอาวาสท่านก็ไม่ให้หรอกครับเพราะท่านก็รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร แต่ด้วยความที่คุณปู่ของเพื่อนพี่บีรู้จักของหลวงพ่อเจ้าอาวาสในระดับที่สนิทกันพอสมควรท่านก็เลยจำใจต้องให้ไปเสียไม่ได้ ส่วนเงินที่เพื่อนพี่บีถวายก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักพันนะครับคือบูชากันในหลักหมื่น แต่ว่าก็หยอดตู้บริจาคนั่นแหละไม่ได้ให้กับมือของหลวงพ่อโดยตรง ตัวพี่บีบอกว่ารู้สึกไม่ดีตั้งแต่ได้ของพวกนั้นมาแล้วเพราะพี่บีเขาไปด้วยครับ เวลาเอาของขึ้นรถก็ต้องพี่บีนี่แหละช่วยขน ไอ้ตัวเหล็กสายล่อฝากับตะปูสังขวานอนเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ว่าไอ้ตะแกรงเผาศพนี่สิครับพี่แกไม่อยากแตะมันเลย อีกอย่างจริงอยู่ที่ว่ามันเป็นเหล็กก็จะมีน้ำหนักอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่าพอเอาไปวางลงท้ายกระบะเท่านั้นโช้คกระบะมันยุบลง จนซุ้มล้อแทบติดล้อเลยครับ เหมือนกับว่ามันหนักสักตันหนึ่งอะไรประมาณนี้ นี่ซึ่งรถกระบะที่เพื่อนพี่บีขับไปวันนั้นเป็นกระบะแบบโฟร์วีล มันก็จะยกสูงหน่อยโช้คยุบลงมาจนซุ้มล้อได้เกือบติดล้อเลยนะครับ ซึ่งมันแบบเฮ้ยมันหนักเกินไปนะ แต่ว่าเพื่อนพี่บีก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับเหมือนเขาจะรู้อยู่แล้วแหละ แกก็พูดเปรยๆก่อนจะขึ้นรถว่า ถ้าจะตามไปก็ไม่ว่านะแต่ว่าของพวกนี้จะเอาไปทำเป็นมีดหมอ เพราะฉะนั้นถ้าตามไปก็ต้องช่วยไปทำให้ของขลังขึ้นด้วย ถ้าไปเฉยๆจะไล่ให้กระเจิดกระเจิงเลย พี่บีบอกว่าตอนเพื่อนเขาพูดนั้น เขาทำเหมือนเป็นเรื่องตลกแต่พี่บีไม่ตลกด้วยครับ ก็ตะแกรงเหล็กอันเดียวมันทำให้รถยุบขนาดนั้นได้ที่ไหนเด็ก5 ขวบยังรู้ หลังจากนั้นก็ขับรถจากวัดไปที่บ้าน ช่วงเวลานั้นมันเป็นกลางวัน พี่บอกว่าทั้งที่แดดแรงแบบนั้นแต่แกกลับรู้สึกหนาวเหมือนมันเย็นอย่างบอกไม่ถูกครับ มันเย็นสันหลังบูบ แล้วก็ตลอดทางที่ขับรถไปเนี่ยถ้าเจอหมามันจะหอนจะเห่า มันจะวิ่งไล่ตามแล้วก็หอนรับกันไปจนถึงบ้านนั่นแหละครับ พอไปถึงบ้านปุ๊บสิ่งที่พี่บีตกใจก็คือ ทันทีที่ตัวรถพ้นเข้าไปในเขตบ้านกระบะท้ายมันดีดขึ้นเหมือนกับว่ามีคนนั่งอยู่สัก 10-20 คนอย่างนั้นเสีย แล้วพอเข้าเขตบ้านเขาก็กระโดดลงกันเด้งผึ่งจนพี่บีรู้สึกได้ รถมันโยกเหมือนเด้งอารมณ์ประมาณนั้นเลยล่ะครับ พอไปถึงเขาก็จะทำพิธีในการเอาของพวกนี้เข้าบ้านนะครับ ก็คือรถของเขาเนี่ยเข้าไปจอดในบ้านแล้วแหละแต่ว่ามันก็จะต้องมีพิธีในการเอาเข้า มีการทำกระทงอาหารมีการตั้งประรำพิธีมีการพรมน้ำมนต์ล้างเสนียดจันไรเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ตอนนั้นพี่บีก็คิดอย่างเดียวกับผมตอนนั่งฟังแกเล่านี่แหละ ของที่เอามาเนี่ยมันก็มีเสนียดจันไรทั้งนั้น ของคนตายของเผาผีมันก็มีแต่ไม่ดีทั้งนั้นแหละที่ติดมา และในเมื่อตัวเองอยากได้อาถรรพ์ตรงนั้นเพื่อมาทำมีดให้มันเข้มขังแล้วจะล้างเสนียดจังไรไปทำไม แต่ว่าพี่บีก็ไม่ได้ถามนะครับแค่ดูเฉยๆ พอเอาลงเสร็จก็จะมีแค่ไม้แล้วก็ปูด้วยใบตองอีกทีหนึ่ง ตะแกรงเผาศพตะปูเหล็กสายล่อฝาวางไว้บนแคร่อันล่างสุด แล้วก็มีแคร่อีกตัวที่สูงกว่าประมาณเมตรหนึ่งได้ เขาจะตั้งพวกอาหารคาวหวานเต็มไปหมด มีเหล้ามีหัวหมู มีหมูเห็ดเป็ดไก่ มีขนมหวาน มีสารพัดอย่างสำหรับเลี้ยงนั่นแหละครับ จากนั้นปู่ของเพื่อนพี่บีก็ทำพิธีสวดคาถาอะไรสักอย่างที่ฟังไม่รู้เรื่อง เพื่อนพี่บีกระซิบบอกตอนนั้นแหละครับว่า คืนนี้ถ้าเห็นอะไรอย่าตกใจนะ แต่ถ้าให้ดีพอเพื่อนพี่บีเข้านอนแล้วตัวพี่บีก็ควรจะเข้านอนด้วยปลอดภัยที่สุด พี่บีก็สงสัยเป็นในๆแล้วมันจะมีอะไรวะแต่ก็เลือกที่จะเก็บความสงสัยเอาไว้กะว่าคืนนี้จะดูซิว่ากูจะเจออะไร ประมาณตี 2ของคืนนั้นนะครับพี่บีนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ แล้วได้ยินเสียงก้องแกง ก้องแกง เหมือนถ้วยชามมันกระทบกัน แล้วก็มีเสียงบ่นงึมงำงึมงำ มีเสียงการขู่ตะคอกใส่กันด้วยความไม่พอใจ มีเสียงผลัก มีเสียงร่วงจากที่สูง พี่บีก็แปลกใจทำท่าจะลุกไปดูทว่าเพื่อนพี่บียังไม่นอนเหมือนกันพูดลอยๆเตือนแล้วหนาถ้าคิดว่าใจแข็งพออยากจะดูก็ดู แต่ถ้าคิดว่าใจไม่แข็งพอก็อย่าไปดูเลยปล่อยให้มันเป็นไป คนเรานะครับต่อให้รู้ว่ามันจะเห็นอะไรน่ากลัวแค่ไหนถ้าอยากจะดูขึ้นมาแล้วห้ามยาก พี่บีชะเง้อดูตรงหน้าต่างก็เห็นว่าเป็นคนนี่แหละ เป็นคนปกติธรรมดาแต่มีจำนวนมากเป็นสิบเป็นร้อยเลยล่ะครับ กำลังแย่งกันกินเครื่องเซ่นบนแคร่ บางคนก็นั่งกอดเข่าอยู่บนตะแกรงคือทั่วลานหน้าบ้านเต็มไปด้วยคนทั้งนั้นเลย ไม่รู้ว่าแห่แหนมาจากไหนและไม่รู้ว่าไปทำอะไรกันในตอนนั้น พี่บีก็นิ่งไป แล้วก็ดูอยู่แบบนั้น ไอ้คนข้างล่างเขาก็แย่งกันกินผลักกัน โมโหขู่ตะคอกกัน ทำร้ายกันแล้วก็เริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ ดึงหัวจนขาดบ้างกระซวกมือเข้าไปในท้องอีกฝ่ายแล้วลากไส้ออกมาบ้าง นั่นแหละครับแกจึงได้รู้ว่ากำลังดูอะไรอยู่ เพื่อนพี่บีบอกว่าพวกนั้นคือวิญญาณที่ตายและเผาบนตะแกรงเหล็กที่เอามา บางดวงเขาไปเกิดแล้วบางดวงก็ไปยังที่ได้ถูกลงโทษคือลงนรกไปใช้กรรมตามเรื่อง แต่ว่าบางตนเขายังไม่ได้ไปนะครับมันก็มีหลายๆอย่างที่ติดค้างคาใจอยู่เขาก็จะต้องอยู่เฝ้าเมนแบบนั้นแหละ แล้วก็ไม่ใช่แค่ตนเดียวก็มีเป็นสิบเป็นร้อย ก็เมนเผาศพนี่ครับรู้ๆกันอยู่ตายตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เขาถึงเรียกว่าเป็นบ้านหลังสุดท้าย พอเผาศพแล้วก็วิญญาณไม่ได้กลับบ้าน เพื่อนพี่วีบอกว่าเขาก็อยู่ตรงนั้นนี่แหละเขาไม่ได้กลับไปสิงอยู่ที่บ้านหรือว่าที่ไหนก็ตามมันก็ต้องอยู่ที่เมนนั่นแหละ ทีนี้พอเอาตะแกรงที่เผามาเขาก็มาด้วย พี่บีนึกย้อนไปถึงตอนที่ยกตะแกรงวางบนหลังกระบะแล้วก็ท้ายกระบะบรรจุบ ครวญว่านึกแล้วมันมีอะไรแปลกๆเพื่อนพี่บีบอกว่า ไม่ใช่แค่ท้ายกระบะนะตลอดทางที่ขับรถมามีวิ่งตามอีกเป็นร้อย พี่เขาเห็นเพราะเกิดในตระกูลที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้เห็นจนชินชาเสียแล้วและตอนที่เขาบอกว่าถ้าตามมาเฉยๆจะตะเพิดให้กระเจิดกระเจิงนะเขาพูดกับวิญญาณเฝ้าเมน พอมาถึงตรงนี้ถามพี่แกกลัวไหมพี่บีบอกว่าจะว่ากลัวก็ไม่ใช่จะว่าเฉยๆก็ไม่เชิง อาจเป็นเพราะอยู่กับเพื่อนคนนั้นก็เป็นได้ ท่าทีเยือกเย็นของเพื่อนพี่บีทำตัวแกเองพลอยใจสงบไปด้วย ผมก็ถามแล้วครับว่าเขาอยู่กันได้ยังไงวะผีเต็มบ้านขนาดนั้น และพี่บีก็ช่วยตอบให้ก็มันอยู่มาตั้งแต่เกิดเห็นอะไรแบบนี้ตั้งแต่จำความได้ มันก็คงชินชาอย่างที่ว่านั่นแหละ เพื่อนพี่บีเขายังบอกเคล็ดลับสำหรับคนกลัวผีมาด้วยนะครับ สมมุติว่าเราจิตอ่อนแล้วบังเอิญไปเจอเข้ากับอะไรแบบนี้ ถ้ารู้ว่านั่นผีไม่ใช่คน ให้จิกหัวแม่เท้าลงดินสะกิดพระแม่ธรณีบอกให้ลุกมาช่วยทีลูกแย่แล้ว พอผมได้ยินก็หือ มันใช้ได้จริงๆหรือพี่ ตัวพี่บีแกตอบกลัวหัวเราะครับว่าไม่รู้ไม่เคยลอง ส่วนเพื่อนพี่บีแกก็ไม่จำเป็นต้องใช้เพราะฝ่ายนั้นเขาไม่กลัว เพื่อนแกยังบอกอีกว่ามันมีอยู่แค่ไม่กี่ตนที่จะปองร้ายกับคนจริงๆเพราะปกติแล้วผีเขาก็เหมือนคนนี่แหละ เขาก็แค่เปลี่ยนสถานะไปอยู่อีกฟากหนึ่งเท่านั้นเขาก็มีการใช้ชีวิตเป็นหมู่บ้านมีความเป็นไปของเขาตามปกตินะครับ บางครั้งก็จำญาติพี่น้องไม่ได้ด้วยซ้ำ บางครั้งก็จำได้แต่ว่า เขาจะรู้ด้วยตัวเองว่าไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะไปใช้ชีวิตได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว จะต้องดำเนินชีวิตในสถานะของวิญญาณไปจนกว่าจะหมดกรรม วาระจะถูกส่งต่อไปอีกภพหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เพื่อนพี่เขาไม่ได้เล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับ บอกแค่ว่าจะรีบร้อนรู้ไปทำไมตายไปก็ได้รู้เอง และวันนั้นที่พี่บีเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง แกก็เอามีดหมอเล่มหนึ่งออกมาให้ดูด้วย บอกว่านี่แหละมีดที่ตีขึ้นจากเหล็กจากของอาถรรพ์ที่ไปเอามาวันนั้น แกยังถามผมด้วยนะครับว่าจะเอาไหม แกให้ ผมส่ายหน้าดิกทันที ของผมก็มีครับ แต่ไม่ได้ไปตีหลอม เอามาจากเหล็กน่ากลัวน่ากลัวอย่างมีดของพี่แก ของผมซื้อจากร้าน แล้วรบกวนหลวงพ่อหลวงตาท่านเสกให้ กันผีไม่ได้ไม่รู้ล่ะ ไปไหนมาไหนพกไว้เพื่อความอุ่นใจเอาไว้ก่อน ส่วนของพี่บีน่ะ เรียกว่าแรงของแท้เลยล่ะครับ ถึงกับแฟนแกนอนห้องด้วยไม่ได้ ถ้าไม่เอาไปยัดไว้ใต้หิ้งพระ แฟนพี่บีแกมีสัมผัสพิเศษเรื่องนี้ครับ จะเห็นคนนั่งอยู่บนหลังตู้เสื้อผ้าเต็มไปหมด ก็ตำแหน่งที่พี่บีเก็บมีดนั่นแหละครับ เพียงแต่ให้คนที่ว่าหน้าตาเนื้อตัวไม่ใช่คนปกติ น่าเกลียดน่ากลัวไปตามเรื่อง ก็คงติดตามมากับมีดนั่นแหละครับ ปีใหม่ที่จะถึง มีโอกาสได้ไปเที่ยวบ้านเพื่อนพี่บีคนนี้ แกว่าจะลองให้ไปอยู่สักอาทิตย์เผื่อได้อะไรดีติดกลับมาบ้าง ผมก็ยังสองจิตสองใจอยู่นะครับ ว่าจะไปดีไหม ใจหนึ่งก็เหนือเต้น ว่าจะได้เข้าบ้านหมอผีตัวจริงแล้วโว้ย แต่อีกใจหนึ่งก็ร้องว่า อย่าอย่าเกิดเข้าไปแล้วกลับออกมาพร้อมอดีตมนุษย์เรา ผมจะอยู่แบบปกติสุขได้หรือ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ของอาถรรพ์ ขอบพระคุณครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่คนหนึ่งที่ผมรู้จัก เขาชื่อพี่ป๊อป เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานเก่าตอนที่ผมไปทำงานที่ภาคใต้ แกเป็นคนชุมแพครับ มีช่วงหนึ่งของชีวิตวัยมหาลัยที่ได้ไปเล่าเรียนศึกษาที่จังหวัดหนึ่ง ซึ่งอยู่ทางภาคต่างที่ต่างถิ่น และการไปอยู่ที่นั่นเป็นเวลาเกือบ6 ปีทำให้แกได้ผ่านพบกับเรื่องราวของสิ่งลี้ลับที่เป็นของประจำของภาคอีสาน ผีปอบนั่นแหละครับ แกไปเรียนอยู่เพียงปีเดียว ก็ได้ไปคบหาดูใจกับสาวสวยคนหนึ่ง เธอชื่อนาง เป็นแม่ค้าน้ำปั่น ซึ่งมีร้านอยู่หน้ามหาลัย พี่ป๊อปมักจะแวะไปซื้อกินทุกเย็น จนกระทั่งสนิทสนมและคบกันในที่สุด แม้จะคบหามีอะไรกันมาระยะหนึ่ง พี่ป๊อปกลับไม่เคยเข้าห้องของพี่นาง ซึ่งอยู่ชั้น2ของร้านน้ำปั่นเธอเลย ขอครั้งใดก็ถูกปฏิเสธตลอด ฉะนั้นหากไม่ใช่โรงแรม ห้องพักของพี่ป๊อปก็เป็นสถานที่นัดพบเพื่อล่าเริงกามทุกครั้ง แล้วก็เป็นธรรมดาของคนรักที่มีความลึกซึ้งกันในระดับหนึ่ง การไปพบพ่อแม่ฝ่ายหญิงเพื่อฝากเนื้อตัวเป็นเขยเอาไว้ก่อน ในหนึ่งก็ประกาศให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ในหมู่บ้านทราบว่า พี่ป๊อปและพี่นางเป็นของกันและกันแล้วทั้งกายและใจ แต่เหลือก็เพียงทำพิธีตกแต่งจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ซึ่งไอ้พิธีแต่งงานที่ว่าก็คงต้องรอให้พี่ป๊อปเรียนจบเสียก่อนจึงจะเกิดขึ้น ตอนนั้นเป็นช่วงปีใหม่ สถานที่ราชการปิดทำการเกือบทุกแห่ง มหาลัยที่พี่ป๊อปเรียนอยู่ก็ปิดด้วยเช่นกัน จะให้กลับใต้ก็ไกลเกิน และคงเหนื่อยมากหากต้องเบียดเสียดยัดเยียดกับผู้คนมากมายระหว่างเดินทาง ทั้งสองจึงตกลงกันว่าจะไปเที่ยวบ้านพี่นาง ซึ่งอยู่จังหวัดเดียวกับมหาลัย การเดินทางไม่ลำบากมากนัก ขี่มอเตอร์ไซค์เพียงชั่วโมงเศษๆก็ถึง พี่ป๊อบเล่าว่า แกรู้สึกตื่นเต้นอยู่เหมือนกันที่จะได้ไปบ้านแฟนครั้งแรก ไม่รู้ว่าประเพณีของคนทางนั้นจะเป็นอย่างไร การที่เขาซึ่งเป็นคนต่างถิ่นไปอยู่อาศัยโดยที่ยังไม่ได้ออกเย้าออกเรือนให้ถูกต้อง มันจะเป็นการผิดผีเหมือนที่ภาคเหนือเขาถือกันหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลหรอก บ้านเขาไม่ใช่คนหัวโบราณ พี่นางบอกกับพี่ป๊อบหลังจากทั้งคู่เสร็จกิจกรรมบำเรอรักแก่กัน แล้วนอนกอดกาย หายใจหอบกระเซาอยู่บนเตียงในหอพัก พี่นางอายุมากกว่าพี่ป๊อบเกือบ10 ปี แต่พี่ป๊อบบอกให้ลืมเรื่องนั้นเสีย เป็นผัวเมียกันแล้วก็ไม่อยากเอาเรื่องวัยวุฒิมาเป็นตัวขวางกันให้หงุดหงิดใจ ตลอด 3-4 วันที่อยู่บ้านพี่นาง พี่ป๊อบได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี อาหารพื้นบ้านที่แม่ของพี่นางทำให้ทุกๆมื้อ พี่ป๊อบบอกว่ามันอร่อยเหมือนกินกับข้าวหรูๆเหมือนภัตตาคารไม่มีผิด กลางวันก็ไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ กลางคืนก็เล่าเรื่องบทรัก ไม่มีพัก คืนละ 2-3 ครั้ง แล้วแต่เรี่ยวแรงจะมีเหลือ บางวันอดใจไม่ไหว แดดเปรี้ยง พากันเข้าโรงแรมระหว่างทางก็มี แต่เรื่องหนึ่งที่พี่ป๊อปติดใจคือ พฤติกรรมของพี่นาง ซึ่งมักจะหายตัวไปตอนดึกๆ ครั้งละ 2-3 ชั่วโมง หลังจากที่พี่ป๊อปหลับไปแล้ว ประถามก็บอกว่าทำธุระส่วนตัวเกี่ยวกับทางบ้าน ให้พี่ป๊อปอย่าใส่ใจ หลังจากกลับมาจากไปเที่ยวปีใหม่ที่บ้านพี่นาง พี่ป๊อปอยู่ในสภาพที่ผอมโซ ผิวเหลืองซีดเหมือนคนไม่มีเลือด เพื่อนหลายๆคนที่รู้ว่าพี่ป๊อปคบกับสาวรุ่นใหญ่ และเห็นสภาพเหมือนศพตายซากก็เป็นห่วงเข้ามาปรามเข้ามาแซวบ้าง แต่พี่ป๊อปไม่สนใจเลยในเวลานั้น แกบอกว่าทุกนาทีในหัวของพี่แกจะมีแต่เรื่องอย่างว่าเพียงเท่านั้น และต้องเป็นกับพี่นางคนเดียว คนอื่นแกไม่มีอารมณ์เลย ฉะนั้นแกจึงไม่สนใจคำพูดคำจาของใครที่คอยเตือนทั้งสิ้น มึงระวังนะไอ้ป๊อปดูดีๆกูเห็นมึงหลงพี่นางหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้ไม่ใช่ว่ามึงโดนของเข้าแล้วหนา เพื่อนของพี่ป๊อปคนหนึ่งบอกหลังจากที่พี่ป๊อปขอปลีกตัวออกจากวงสุราเพื่อต้องไปรับพี่นางกลับห้อง โดนของเชี่ยวอะไรล่ะคนรักกันอยากอยู่ด้วยกันทุกเวลามันผิดเหรอวะ พี่ป๊อปเถียงแสดงอาการไม่พอใจ แต่กูว่ามันแปลกๆนะโว้ยแฟนมึงดูไม่ธรรมดาเลย มึงอย่ามาพูดซีซัว นางเขาก็เป็นผู้หญิงทั่วไปนี่แหละ ถ้ามึงยังพูดอะไรแบบนี้อีกกูจะเลิกคบกับพวกมึงจริงๆนะ แล้วพี่ป๊อปก็จากไปด้วยอาการหงุดหงิด อาการของพี่ป๊อปหนักขึ้นเรื่อยๆร่างกายผายผอมข้าวปลาไม่ยอมกิน ผิดกับพี่นางที่อวบอัดดูมีน้ำมีนวลผิวพรรณเปล่งปลั่งงามสะพรั่งราวสาวแรกรุ่น บางวันพี่ป๊อปเหนื่อยแทบขาดใจกลับจากเรียนก็นอนสิ้นเรี่ยวแรงอยู่บนเตียง แต่พอเห็นหน้าพี่นางที่เข้ามาหาที่ห้อง อารมณ์กำหนัดก็พุ่งพล่านจะไม่สามารถยับยั้งใจได้ ลากสาวเจ้าขึ้นเตียงบรรเลงเพลงกามด้วยความเร่าร้อน ด้วยว่าร่างกายที่ผายผอมแถมยังต้องโหมใช้แรงไปกับเรื่องอย่างว่าไม่เว้นวันวันละหลายๆรอบ ทำให้ในที่สุดพี่ป๊อปก็ล้มป่วยลงกระทันหันและต้องเข้าโรงพยาบาลในที่สุด พี่นางเองก็เป็นห่วงปิดร้านมาเฝ้าไข้พี่ป๊อปคอยดูแลไม่ห่าง ฐานะทางการเงินของพี่ป๊อปนั้นก็ใช่จะอยู่ในขั้นไหลยาก เมื่อพี่นางขอร้องให้ย้ายไปอยู่ห้องพิเศษเพราะต้องการความเป็นส่วนตัวพี่ป๊อปก็ไม่ขัด วันหนึ่งเพื่อนของพี่ป๊อปมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลหลังจากเลิกเรียน ด้วยความสนิทกันจึงไม่ได้เคาะประตูก่อน ไปถึงก็เปิดประตูเข้าไปเลย ทันทีที่แทรกกายเข้าไปในห้องได้สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือ เสียงครวญครางด้วยความเสียวซ่านปิ่มโศก ห้องพักของโรงพยาบาลนั้นเมื่อเปิดประตูไปจะพบกับผนังห้องน้ำกั้นอยู่ เตียงคนไข้จะเห็นเพียงช่วงปลายเท้าเท่านั้น คนที่กำลังส่งเสียงปริ่มสุขนั้นจะดูไม่รู้ตัวเลยว่ามีอาคันตุกะเข้ามาเยือนยังคงเปล่งเสียงออกมาไม่ขาดปาก บ่งบอกว่าช่วงเวลานั้นทั้งคู่ตกอยู่ในห้วงเท้าราแห่งสวงสวรรค์ แต่ก็เป็นธรรมดาของเพื่อนที่จะต้องแอบดูบทรักอันเร่าร้อนหากมีโอกาส เพื่อนของพี่ป๊อปย่องย่องไปแอบดูทั้งคู่ปรนเปรอรสสวาทให้แก่กันแล้วก็ได้เห็นภาพนั้นตามใจปรารถนา ภาพที่เห็นคือ พี่ป๊อปกำลังมีความสุขแสดงบทรักกับใครคนหนึ่งอย่างถึงพริกถึงขิง ความจริงเพียงแค่ภาพวาบหวิวนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกตาของวัยรุ่นมหาลัย แต่สิ่งที่ทำให้เพื่อนของพี่ป๊อปคนนั้นยังตะลึงตาค้างคือ ร่างที่ขึ้นคร่อมควบอยู่บนร่างที่ผายผอมของพี่ป๊อปต่างหากเรามันไม่ใช่ร่างอวบอัดของพี่นางแต่เป็นร่างเปลือยเปล่าของหญิงแก่ผิวหนังเหี่ยวย่นดำคล้ำ มันจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อถือเลยหากคนที่เห็นนั้นมีคนเดียวแต่นี่เห็นกันทั้งกลุ่มเพื่อนสนิท 2-3 คนเห็นหมด เพื่อนของพี่ป๊อปค่อยๆออกมายืนรวมกันอยู่หน้าห้องปรึกษาว่าจะเอาอย่างไรกันดีคิดว่าพี่ป๊อปนอกใจพี่นางไปมีอะไรกับหญิงแก่คราวแม่คราวยายที่ไหนไม่ทราบ แต่พักใหญ่ๆประตูห้องพักผู้ป่วยก็เปิดออกแล้วคนที่ออกมานั้นกลับเป็นพี่นาง เพื่อนทั้งหมดจึงได้แต่อึ้งสนิทพูดอะไรไม่ออก พอพี่นางกลับไปพวกเพื่อนๆก็พากันเข้าไปเยี่ยม พี่ป๊อปก็บอกว่าเพลียอยากนอนพักจึงไม่ได้พูดคุยอะไรกันมาก เรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่ป๊อปนี้เพื่อนๆปรึกษากันและพยายามจะหาทางช่วยเพราะรู้แล้วว่าขณะนี้พี่ป๊อปกำลังเล่นอยู่กับสิ่งไม่ดีพี่นางคนรักของพี่ป๊อปไม่ธรรมดาเลยจริงๆดังคาดแต่จะเป็นอะไรนั้นยังหาคำตอบกันไม่ได้ ยิ่งนานวันเข้าพี่ป๊อปยิ่งอาการแย่ลงเรื่อยๆนอนอยู่โรงพยาบาลนานเกือบเดือนหมอบอกแค่ว่าร่างกายอ่อนแรงแต่ไม่มีโรคแทรกซ้อนจะให้กลับบ้านก็กลัวจะยังไม่ดีขึ้นจึงให้ดูอาการไปเรื่อยๆก่อน และทุกๆวันพี่นางก็จะไปเยี่ยมไม่เคยขาด ทางฝั่งเพื่อนฝูงต่างก็หวาดกลัวพี่นางจนออกนอกหน้า เดินสวนกันที่ทางเดินของโรงพยาบาลถ้าหลบทันก็จะหลบไม่ค่อยอยากทัก จนกระทั่งพ่อแม่ของพี่ป๊อปมาเยี่ยมพอเห็นสภาพของลูกชายก็ปล่อยโฮเพราะพี่แกแทบจะเป็นผีตายซากอยู่แล้ว ตัวพ่อของพี่ป๊อปนั้นเป็นคนเล่นของเห็นสภาพลูกชายแบบนี้ก็ดูออกว่าไม่ใช่เรื่องผิดปกติ น่าแปลกที่ตลอด 2-3 วันนั้นพี่นางไม่โผล่หน้ามาเยี่ยมพี่ป๊อปเลย แม้จะพยายามโทรหาเพื่อให้มาไหว้พ่อแม่เธอก็ไม่ยอม บอกแต่ว่าปิดร้านหลายวันงานจนล้นมือ ก่อนกลับพ่อพี่ป๊อปได้เอาของบางอย่างสอดไว้ใต้เตียงโดยที่พี่ป๊อปไม่รู้แต่ท่านบอกเรื่องนี้กับพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกันและมาเรียนมหาลัยเดียวกันกับพี่ป๊อปกำชับว่า อย่าให้ใครเอาออกเด็ดขาดและคอยดูอาการของผู้หญิงที่มาเยี่ยมพี่ป๊อปคนนั้นด้วยว่าจะเปลี่ยนไปแค่ไหน พอพ่อแม่ของพี่ป๊อปกลับพี่นางก็มาเยี่ยมราวกับรอเวลาอยู่ก่อนแล้ว ทันทีที่เปิดประตูเข้ามาหล่อนมีท่าทีกระวนกระวายอย่างเห็นได้ชัด เพื่อนๆที่ยังนั่งเล่นเป็นเพื่อนพี่ป๊อปอยู่ในห้องพักทุกคนสามารถสัมผัสกลิ่นเหม็นเน่าอบอวนเหมือนในห้องมีหนูตายโชยมาไม่ขาดระยะ กิริยาของพี่นางดูไม่มีความสุขเลยสักนิด เธอไม่เข้าใกล้พี่ป๊อปเลย วางของเยี่ยมไว้ที่โต๊ะสอบถามอาการแล้วก็ขอตัวกลับและครั้งนี้พี่ป๊อปก็ไม่ได้รั้ง แกบอกว่ารู้สึกไม่อยากอยู่กับพี่นางที่เป็นคนรักของตัวเองลำพังเลยสักนิด พวกมึง ใครก็ได้อยู่เป็นเพื่อนกูหน่อยสิคืนนี้ พี่ป๊อปเอ่ยปากขอร้องให้เพื่อนอยู่เฝ้าไม่ต้องกลับเพราะแกรู้สึกหวาดกลัวอะไรบางอย่างขึ้นมาไม่ทราบสาเหตุ เวลาผ่านไปจนกระทั่งถึงช่วงดึก คืนนั้นเพื่อนสนิทของพี่ป๊อปนอนเฝ้าไข้พี่แกกันครบทุกคน ขณะที่กำลังหลับอยู่นั่นเองจู่ๆก็ต้องสะดุ้งตื่นไม่ได้ยินเสียงตึงตังโครมครามดังมาจากเตียงคนไข้ ผงกศีรษะขึ้นมองก็เห็นพี่ป๊อปดิ้นไปมาสองมือกวัดแกว่งไขว่คว้าเหมือนคนขาดอากาศ ไม่เพียงเท่านั้นบนร่างของพี่ป๊อปยังมีเงาดำๆคว่ำอยู่ กิริยาของร่างนั้นราวกับพยายามขืนใจพี่ป๊อปให้ได้ แต่แล้วก็เกิดแสงโวพุ่งออกจากเตียงพี่ป๊อปกระแทกร่างนั้นกระเด็นหายไป เพื่อนฝูงที่เห็นถลันตัวลุกขึ้นเปิดไฟและเข้าไปดูอาการพี่ป๊อปปรากฏว่าเสื้อคนไข้ขาดวินหน้าอกที่เหี่ยวแห้งพองยุบทีๆนั่นมีแต่รอยเล็บเต็มไปหมดรอบริมฝีปากเห่อบวมแดงเหมือนถูกใครหรือตัวอะไรดูดอย่างแรง นะ นางจะปั้มกู มันจะฆ่ากู พี่ป๊อปบอกด้วยการตื่นกลัวน้ำตาไหลพราก แกเล่าว่าขณะที่แกกำลังหลับอยู่รู้สึกได้ว่าพี่นางมาหามาถึงก็บอกว่าอยากมีอะไรด้วยแต่พี่ป๊อปเกรงใจเพื่อนจึงบอกปัดไป และอีกอย่างแกไม่นึกมีอารมณ์กำหนัดเหมือนแต่ก่อนเลย ได้ยินแบบนั้นสาวนางทำหน้าไม่พอใจสะบัดอะไรบางอย่างออกมาแล้วก็โดดขึ้นคร่อมร่างของพี่ป๊อปทันที ฉีกเสื้อฉีกผ้าพยายามร่วมรักกับพี่แกให้ได้ พอพี่แกขัดขืนพี่นางก็โกรธรูปร่างหน้าตาที่สวยสดอวบอิ่มกลับกลายเป็นคนแก่น่าเกลียดและเหม็นหืนเหม็นก็ขี่นี่ เล็บที่แหลมและยาวขีดไปตามแผงอกพร้อมต้องส่งเสียงหัวเราะชอบใจ หญิงชรานางนั้นก้มลงมาประกบปากดูดดื่มพยายามใช้ลิ้นแทรกเข้าไปในปากแล้วล้วงลึกเข้าไปในคอหอยของพี่ป๊อปแต่จู่ๆมันก็กระเด็นออกไปเสียเฉยๆคืนนั้นพี่ป๊อปและเพื่อนไม่มีใครได้หลับกันเลยนั่งถางตากันจนเช้า พ่อกับแม่ของพี่ป๊อปตีรถกลับมาเพราะยังไปไม่ถึงครึ่งทาง จัดการทำเรื่องย้ายลูกชายกลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิดทันทีแกจึงรอดชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้ แล้วตกลงมันคืออะไรเหรอพี่ พี่นางเขาไม่ใช่คนจริงๆใช่ไหม ผมถามเมื่อพี่ป๊อปเล่าจบแกมองผมส่ายหน้าน้อยๆแล้วเล่าว่า พี่นางเป็นปอบเชื้อปอบคุณไสย อาจจะเป็นเพราะว่าแกเล่นของเสน่ห์สารพัดเพื่อรั้งให้ผู้ชายคนใดก็ตามที่คบหาดูใจด้วยนั้นไม่ทิ้งไปไหนแต่ของพวกนั้นอาจย้อนกลับเข้ามาทำร้ายภายหลังทำให้กลายเป็นปอบ แต่จะด้วยสาเหตุอะไรนั้นไม่สามารถเดาได้ที่พี่ป๊อปมั่นใจแบบนั้นก็เพราะว่า หลังจากที่แกกลับมารักษาตัวที่ชุมพรเพียงไม่กี่วันเพื่อนๆที่สนิทกันก็โทรมาบอกว่า พี่นางตายแล้ว มีคนพบศพแกนอนอืดอยู่ในห้องชั้นบนของร้านน้ำปั่นแกนั่นแหละ ตรงหน้าอกมีรอยช้ำรอยไหม้ขนาดฝ่ามือเห็นได้ชัด แต่ที่ทำให้ทีมกู้ภัยขนลุกคือ ห้องของพี่นางนั้นราวกับเป็นสำนักหมอผีของขลังเต็มไปหมด ทั้งยังมีจานใส่พวกเลือดสดเนื้อสดที่เริ่มเน่าแล้วอีก 3-4 ใบ คาดว่าแกน่าจะเอามาเลี้ยงผีที่แกครอบครองอยู่เป็นแน่ ได้ยินแบบนั้นผมก็นั่งขนลุกตามหลักครับคิดว่าถ้าเป็นผมคงไม่รอดแน่ ดีว่าพี่ป๊อปแกยังมีบุญพ่อของแกมีของดีจึงช่วยให้รอดมาได้ แต่ก็เกือบพาตัวเองไปตายเพราะความมัวเมาในรูปรสกลิ่นเสียงไม่ยอมฟังคำเตือนของใครๆทั้งที่เขาก็พยายามบอกจนปากแทบฉีกว่าผู้หญิงที่ชื่อนางคนนี้น่ะไม่ธรรมดา เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ